สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านทุกทุกคน สวัสดีท่านผู้ที่ชื่นชอบสะสมเหรียญนะครับ บ่ว่าจะเป็นเหรียญเก่าเหรียญใหม่ เหรียญที่ระลึกต่างๆนะครับ แบงก์เก่าแบงก์ใหม่แบงก์ที่ระลึกโดยนะครับ อยู่กับปู่หนานนะครับ นอกคลิปนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องของปู่หนานซาวบาทนะครับเนาะปู่หนานก็มีสองเหรียญ นะครับ มีสองชนิดนะครับเนาะอาจจะเอามาอัปเดตข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเหรียญและราคาเหรียญว่าเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้ที่มีราคานะครับเนาะก็จะได้นำมาอูมาเล่าสู่กันฟังนะครับเนาะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับเนาะที่ได้คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาตัวนะครับเนาะบางครั้งบ่ได้เข้าไปอ่านหรืออ่านจ้างใดก็ดีก็ต้องขออภัยตัวนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะที่ส่งนะครับภาพเหรียญอย่างมาทาง ไอ ดี ไลน์ นี่ของผู้นานช่องทางเดียวที่ติดต่อได้นะครับเนาะคือ ไอ ดี ไลน์ นี่นะครับหรือว่าท้ายคลิปก็จะมีลิงก์ ไลน์ตัวนะครับเนาะก็ต้องขอขอบคุณที่ส่งรูปภาพอย่างเข้ามานะครับรูปภาพเหรียญนะครับเป็นคลิปวิดีโอของเหรียญที่เอามาสอบถามหรือว่า เพื่อประเมินราคานั่นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะปู่นานก็จะมาเล่าสู่กันฟังและอัปเดตราคาไปด้วยกันนะครับเนาะสำหรับเหรียญที่ปู่นานจะเอามานั่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญ อันแรกกันก่อนนะครับเนาะก็คือเหรียญหนึ่งบาทก่อนนะครับหนึ่งบาทนะครับนี่ก็คือเหรียญชนิดละหนึ่งบาทนะครับเนาะแบบหนึ่งบาทนะครับเป็นแบบนี้นะครับเนาะ ของรัชกาลที่ สิบนะครับของรัชกาลที่สิบนะครับเหรียญหนึ่งบาทอ่าที่เขาใจกันถึงวันนี้รุ่นใหม่นะครับเนาะเนี่ยของรัชกาลที่สิบแบบนี้นะครับอ่า นะครับเนาะแบบนี้นะครับ อ่า นะครับนี่ครับอันนี้เป็นห้องว่าแบบปกตินะครับแบบปกตินะครับพระเศียรกลับนะครับ อ่าด้านหน้าก็เป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับเนาะ อ่าด้านข้างก็จะมีข้อความว่านะครับ มหาวชิราลงกรณ์นะครับเนาะรัชกาลที่สิบแบบนี้นะครับเหรียญหนึ่งบาทขอบเฟืองนะครับเนาะ เป็นขอบเฟืองนะครับเหรียญชนิดนี้นะครับเนาะก็ มีจำนวนการผลิตอยู่หลาย ร้อยล้านเช่นกันนะครับมีอยู่หลายร้อยล้านเช่นกัน นะครับปุณาจะมาอัปเดตนะครับเนาะอัปเดตนั่นก็คือของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับนี่ครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับเนาะปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อ่า นะครับเนาะ เป็นวชลนะครับนี่นะครับเนาะ อ่าอยู่ใต้พระมหามงกุฎนะครับเป็นรัศมีนะครับเนาะคำว่าประเทศไทยพศอยู่ตรงนี้นะครับเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็มีนะครับหลายๆช่องหลายๆเพจหลายๆอ่า ร้านนะครับหลายๆร้านร้านว่าจะเป็นร้านใหญ่ๆนะครับเนาะที่เปิ้นประกาศตามหากันแล้วราคาก็อยู่ที่ห้าร้อยนะครับห้าร้อยถึงแปดร้อยนะครับเนาะห้าร้อยถึงแปดร้อยเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นลักษณะแบบไหนเปิ้นประกาศตามหากันและซื้อกันนะครับตอนนี้นะครับเนาะ อ่าปูนางก็เอาเหรียญตัวอย่างนะครับมาให้ดูเนี่ยครับมันเป็นเหรียญพระเศียร กลับแบบนี้นะครับอ่าพระเศียรกลับแบบนี้นะครับเนาะเป็นแบบไหนเดี๋ยวปูนานจะเอามาให้ดูว่า อ่าจะชี้จุดให้ดูนะครับว่าเปิ้นฮับซื้อกันแบบไหนที่ราคาห้าร้อยถึง แปดร้อยนะครับ อ่าห้าร้อยถึงแปดร้อยบาทนะครับเนาะ อ่า นะครับ ถ้ามีเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยนะครับหกสิบห้านะครับเนาะด้านหัวด้านก้อยนะครับขึ้นนะครับเปิ้นฮ้องว่าเหรียญพระเศียรตรงอันนี้เป็นพระเศียรกลับนะครับเนาะตัวอย่างนะ ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับเนาะเปิ้นฮับซื้ออยู่ที่ห้าร้อยถึงแปดร้อยนะครับเอาพระเศียรตรงเนี่ยมันตรงขึ้นแบบนี้ครับด้านหัวขึ้นแบบนี้นะครับอ่าด้านหัวขึ้นแบบนี้ ด้านก้อยด้านหลังขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นไปที่ทางเดียวกันนะครับ อ่าก็มีหลายๆร้านหลายๆช่องนะครับร้านใหญ่ๆดังๆเพิ่นก็ฮับซื้ออยู่ที่ห้าร้อยถึงแปดร้อยนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเหรียญบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อ่านะครับ นะครับ แบบผ่านการใจนะครับเอาอย่างที่เปิ้นว่าราคาห้าหกร้อยกับผ่านการใจถ้าหากบ่ผ่านการใจนะครับหากยังบ่ผ่านการใจ นะครับก็จะมีราคาสูงกว่านั้นนะครับอันนี้เปิ้นบอก ผ่านการใจห้าร้อยถึงแปดร้อยนะครับก็คือเหรียญผ่านการใจก็ตามสภาพนะครับเนาะก็คือพระเศียรตรงนะครับเหรียญพระเศียรตรงด้วยกันนะครับเนาะจะไปลืมนะครับปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้าเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบนะครับแบบนี้นะครับขึ้นตรงกันแบบนี้นะครับเนาะ อ่าแบบนี้นะครับ อ่าตรงกันแบบนี้นะครับ สำหรับเหรียญต่อไปนะครับนั่นก็คือเหรียญนี่ครับ ของรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับเนาะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับเนาะเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์แบบเนี้ยเนื้อสีทองเหลืองแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องขออภัย ทองเหลืองแบบนี้นะครับ อ่าเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับเนาะ นี่ครับเป็นพระเศียรกลับนะครับแบบเนี้ยครับเดี๋ยวเอาเหรียญที่สวยๆงามนี่ปูนาก็หยิบมานะครับเนาะหยิบมาเป็นตัวอย่างนะครับ มาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเนาะเดี๋ยวกันเนอะ อ่านี่ครับ เนาะ เหรียญนะครับยี่สิบห้าสตางค์นะครับเนาะยี่สิบห้าสตางค์นะครับ อ่าชัดกว่าครับเนาะบัชัด ปูนาหาที่มันชัดๆก่อน <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับคือด้านหัวนะครับเนาะหรือด้านหน้านะครับก็เป็นพระบรมรูปนะครับของรัชกาลที่เก้านะครับแบบพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับเนื้อทองเหลืองนะครับเนาะ เนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้มันไม่ค่อยสวยงามนะครับเนาะอ่านี่ครับ เป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับอ่านี่เป็นพระเศียรเล็กนะครับเนาะ ของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับเดี๋ยวปู่หนานจะมา อ่าบอกกล่าวนะครับเนาะอันนี้ก็มีข้อมูลเข้ามานะครับมีข้อมูลเข้ามาบอกว่ามีเหรียญชนิดนี้นะครับที่มีราคาเหรียญ ถึง สองหมื่น กันนะครับเปิ่นประกาศรับซื้อร้านดังๆร้านใหญ่ๆนะครับเนาะเปิ่นประกาศรับซื้อเหรียญ หนึ่งเป็น สองหมื่น บาทเป็นแบบไหนนะครับ เอามาดูข้อมูลกันก่อนว่าเหรียญแบบนี้นะครับเนาะเหรียญแบบนี้ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามเนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ ปกติแล้วน้ำหนักจะอยู่ที่นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า กรัมนะครับ หนึ่งจุดเก้า กรัมนะครับโดยประมาณ ซึ่งมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พัน เหรียญด้วยกันนะครับเหรียญสำหรับเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนี่นะครับเนาะ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้าน สามแสนแปดหมื่นสี่พัน เหรียญด้วยกันนะครับสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับเนาะแล้วก็มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า กรัมนะครับทำไมปู่หนานถึงบอกน้ำหนัก เพราะว่ามีนะครับการเหรียญที่หลุดรอดนะครับเนาะที่อันนี้ออกมานะครับ ซึ่งเหรียญนั่นนะครับเนาะจะมีน้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดแปด กรัมนะครับ จะมีน้ำหนัก ห้าจุดแปด กรัมนะครับหนักห่างจากเหรียญปกติ หนึ่งจุดเก้า กรัมนะครับ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดแปด กรัมนะครับเนาะ ห้าจุดแปด กรัมเหรียญที่ว่านะนะครับเหรียญที่ว่านะครับเพราะว่าอย่างนะครับเนาะทำไมราคาถึง สองหมื่น นะครับนั่นก็คือเหรียญที่หลุดรอดออกมานะครับเหรียญหลุดรอดออกมานะครับ ที่เปิ้นสั่งทำแบบพิเศษออกมานะครับเนาะตอนนี้เปิ้นประกาศตามหากันแล้วนะครับประกาศตามหาซื้อเหรียญหนึ่งเป็น สองหมื่น บาทนั่นก็คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับเป็นเนื้อทองคำนะครับ เนื้อทองคำจากข้อมูลเปิ้นบอกไว้ว่านะครับเนาะมีส่วนผสมสามอย่างนั่นก็คือทองคำนะครับ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอลูมิเนียม หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็นิกเกิลนะครับนิกเกิลอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งสามส่วนนี้นะครับเนาะมา ผสมกันนะครับเนาะผสมกันมาเป็นเนื้อทองคำออกมาน้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุด หนึ่งแปด กรัมนะครับเป็นเนื้อทองคำถ้าใครมีก็สังเกตดูนะครับเนาะปะปนออกมาปะปนออกมาในจำนวน หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พัน เหรียญเนี่ย นะครับ อ่าบัดนี้นะครับอาจจะอยู่ในมือท่านในกระเป๋าท่านก็ได้นะครับเนาะอ่าสำหรับเหรียญเนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำนะครับเนาะ อ่าเพราะว่าเพิ่นบอกว่า อ่าจากข้อมูลนั่นเพิ่นบอกว่า อ่ามีเนื้อทองคำอยู่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอลูมิเนียมมี หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นิกเกิลอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นว่าอันนะครับเนาะ อ่าเนื้อเป็นเนื้อทองคำนะครับอ่าเป็นเนื้อทองคำนะครับแบบ อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเนาะอันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนี่ปุณานเมื่อดูนะครับปุณานเนี่ยเป็นเนื้อทองเหลือง นะครับขอบเป็นขอบเฟืองแบบเนี้ยครับอ่าขนาดเหรียญก็เท่ากันนะครับเนาะแต่อาจจะมีการอาจจะหนากว่านี้หน่อยนึงก็ได้นะครับ อ่า ถ้าใครมีตาชั่งดิจิตอลก็ลองชั่งดูนะครับเนาะอันนี้ผู้นานก็ลืมเอามา อ่าลืมเอามาตัว <laughs> นะครับอ่าซื้อมาใหม่แล้วนะครับเนาะก็ อ่า สำหรับตาชั่งดิจิตอลอันเก่าก็พังไปแล้วนะครับเนาะต้องขออภัยตัวพอดีก็ลืมเอามานะครับก็ อ่าได้ข้อมูลมาก็ รีบก็ฟังมาทำคลิปทุกท่านทุกคนได้รับชมรับทราบกันว่ามีเหรียญ เนื้อทองคำในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามเหรียญชนิดละสามสิบห้าสตางค์มีจริงนะครับมีแต่นะครับถ้า อ่าลองสังเกตดูนะครับถ้าใครมีหลายๆเหรียญนักนะครับลองสังเกตดูนะครับเนาะเปิดประกาศมาแล้วว่ามีในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามเพราะปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามน่าจะออกเป็นทีละลึกนะครับเหมือนกับเหรียญห้าไอเหรียญสิบเนาะครับเนาะผลิตน้อยตัวนะครับ อ่าผลิตน้อยตัวแล้วมีเหรียญนี้ตัวนะครับเหรียญสลึงนี่ที่เป็นเนื้อทองคำบางครั้งที่มันลดหลอดออกมานะครับคือเหรียญที่เปิ้นสั่งทำออกมาเป็นชุดนะครับเป็นชุดที่เอามอบให้แก่เจ้าหน้าที่คือบุคคลสำคัญสำคัญต่างๆนะครับเนาะคือมันลดหลอดจากกระบวนการผลิตนะครับกระบวนการผลิตนะครับอาจเป็นไปได้ที่เฮา ที่จะปะกันนะครับเนาะ อ่านะครับอ่าสองอย่างนี้นะครับปุณณก็นำเอาข้อมูลนะครับเนาะมาเล่าสู่กันฟังนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทรอซิบนะครับจะไปลืมเน้อนะครับก็คือ อ่าเหรียญชนิดละหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ พระเศียรตรงนะครับอ่าทั้งหัวขึ้นแบบนี้ด้านหลัง ด้านก้อยก็ขึ้นแบบนี้เหมือนกันนะครับเนาะ อ่าถ้ามันขึ้นเหมือนกันเลยนะครับก็ มีราคานะครับฮับซื้ออยู่ที่ห้าร้อยถึงแปดร้อยบาทนะครับเนาะ ห้าร้อยถึงแปดร้อยนะครับอ่านั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระเศียรตรงนะครับพระเศียรตรง นะครับสำหรับเหรียญสามห้าสตางค์นี่นะครับก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับซึ่งเป็นเนื้อทองคำที่เปิ้นประกาศรับซื้อกันเนาะเปิ้นประกาศรับซื้อกันถึง สองหมื่น กันนะตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับก็บัดนี้อาจจะขึ้นอยู่นะครับเนาะก็ เป็นเหรียญที่หลุดออกมานะครับเนาะหลุดออกมาในจำนวนที่การผลิตอยู่ที่ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พัน เหรียญซึ่งเป็นเหรียญปกติเนี่ย ผลิตมา หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น เหรียญพอดี มีเนื้อทองคำ หลุดนะครับ หลอดออกมาตัว นะครับเนาะที่เปิดออกมา หมุนเวียนใจใจเฮานี่นะครับเนาะก็จะไปลืมนะครับแล้วใครมีก็ลองสังเกตดูนะครับสังเกตดูหรือชั่งดูนะครับเนาะว่าอาจจะมีเหรียญอย่างที่ปู่หนานบอกกนะครับเนาะ นะครับถ้าหากว่าข้อมูลปู่หนานนั่นผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านทุกคนด้วยนะครับเนาะต้องขออภัยทุกท่านด้วยอู้ผิดอู้ถูกอย่างใดก็ดีนะครับเนาะต้องขอสุมาประทานอภัยด้วยนะครับ นะครับเรามีอยู่สองอย่างนะครับเนาะคลิปนี้นะครับปู่หนานก็เอามา อัปเดตข้อมูลทุกท่านทุกคนได้รับชมรับทราบกันนะครับเนาะช่วงนี้ก็คลิปก็ ห่างหายไปนานก็ต้องขออภัยทุกท่านทุกคนตัวที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็อย่าไปลืมก็กดไลค์กดแชร์กันต่อนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้นานในการทำคลิปต่อๆไปตัวนะครับเนาะนะครับเนาะ จำได้ก็ยังนะครับจำได้หรือยังว่าเหรียญนี้นะครับเนาะสห้าสตางค์นะครับเนาะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามเนื้อทองคำนะครับเป็นห้องว่าเนื้อทองคำนะครับมีส่วนผสมของทองคำอยู่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อลูมิเนียม หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นิกเกิลนะครับอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำหนักก็จะอยู่ที่ ห้าจุดแปด ห้าจุดหนึ่งแปด กรัมนะครับเนื้อทองคำนะครับ อ่า น้ำหนักจะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งแปด กรัมนะครับเนาะสำหรับเนื้อทองคำปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ เหรียญหนึ่งบาทอ่าพระเศียรตรงนะครับเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงขึ้นด้วยกันนะครับถ้าเป็นเหรียญพระเศียรกลับก็ยังบ่มีราคาราคาก็จะอยู่ที่ อ่าหน้าเหรียญก็คือหนึ่งบาทนะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้นะครับเนาะเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้นะครับเนาะอ่าเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้ นะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ่อสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับต้องขออภัยด้วยสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเหรียญหนึ่งบาทนะครับเนาะคือเหรียญพระเศียรตรงนะครับเนาะเหรียญพระเศียรตรง นะครับ อ่าเหรียญหนึ่งบาทรอซิบแบบนี้นะครับเหรียญพระเศียรตรงถ้าด้านหัวด้านก้อยขึ้นไปถึงแขนถึงสองเนี่ยเวลาเขาหมุนเหรียญแล้วนะครับ ก็จะมีราคานะครับมาห้าร้อยถึงแปดร้อยบาทเช่นกันนะครับเนาะเอาละครับนอกจากผู้นานก็นำเอาสองเหรียญนี้มาอัปเดตข้อมูลมาเล่าสู่การฟังนะครับเนาะขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของผู้นานนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผู้นานด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกำลังใจให้ผู้นานในการทำคลิปครั้งต่อๆไปสำหรับคลิปนี้นะครับท่านี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับโชคดีมีใจมีเงินทองใจจ่ายทุกผู้ทุกคนนะครับสำหรับผู้นาน คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อี พี หน้าคลิปนี้สวัสดีครับ